ครับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับก่อนจะไปเรื่องหนักๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะยังไม่ถึงขนาดเป็นปัญหามากแต่ก็ต้องช่วยกันระมัดระวัง
แต่เรื่องนี้น่ากังวลนะคะ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยคนนิยมเลี้ยงกุ้งเครฟิชมาก แล้วก็บอกว่าโอ้โหราคาดี
กุ้งเคฟิชเนี่ยนะหรือไอ
ค่ะ
กุ้งที่เราไม่ใช่เป็นกุ้งบ้านเราอะกุ้งก้ามแดงอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ เป็นกุ้งมาจากต่างประเทศอะค่ะ
คือตอนเลี้ยงเนี่ยนะผมนี่เคยตั้งคำถามกับเพื่อนจนโดนเพื่อนด่านะคือเพื่อนเขาเลี้ยงกันเราไปขัดคอเราบอก
ค่ะ
ถามง่ายๆว่าคือคนจะขายลูกพันธุ์เนี่ยเขาก็โปรโมทว่าตลาดดีมีการทำคลิปใน YouTube นะว่าเอากุ้งไป่ส่งที่โรงแรมนี้
ใช ใช
ทำเมนูนั้นผมถามบอกถามจริงๆเถอะเวลาไปกินอาหารตามร้านอาหารเนี่ย
่
เปิดเมนูเนี่ยเคยเห็นเมนูที่มีอะไรกุ้งเคฟิชไหม
ตั้งแต่เรียนไปทานมาก็ไม่เคยตอนที่เขาคิดก็ไม่เห็นน่ะ
ไม่มี และคำถามคือว่าปลายทางของฟาร์มต่างๆที่เลี้ยงเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะเจ้ากุ้งเคฟิชเนี่ย
เออ
นะสุดท้ายเนี่ยก็ปั่นราคากันคนขายลูกพันธุ์รวยและปั่นราคาสร้างข่าวกันคุณนันทยาจำได้ไหม
ค่ะ ใช่
มีการซื้อกันเป็นแสนเป็นล้านแล้วออก่ข่าว
ใช ใช่มันแพงมากเลยทีเดียวค่ะแล้วมันทำให้คนเนี่ย เข้าใจว่าโอ้ได้ช่องทางในการทำมาหากินแล้วก็ไปเลี้ยงกุ้งเครฟิชกันแล้วก็เลี้ยงกันเยอะจนกระทั่ง
ฮะ
เวลามันถูกปั่นน่ะพอมันถึงจุดหนึ่งมันปั่นไม่ได้แล้วราคามันก็ตกตลาดมันก็วายเนี่ยนะคะ
ครับ
หลายคนก็ปิด คือประมาณว่าไม่เลี้ยงต่อเพราะว่าเลี้ยงไปเนี่ยก็มีแต่กระทบกับต้นทุนและเงินในกระเป๋าทำยังไงต่อคะ ปล่อยค่ะ
ปล่อยทิ้งธรรมชาติ
ปล่อยทิ้งซึ่งอันนี้อันตรายมากเลยนะคะซึ่งจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็มีการเตือนกันอยู่ตลอดเวลานะคะว่าไอ้เจ้ากุ้งเครฟิชเนี่ย มันเป็นตัวที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์น้ำ alien species คือมันไม่ใช่สปีชีส์ที่อยู่ในพื้นที่ของเรา
ครับ
มันมาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นถ้ามันมาอยู่ในพื้นที่สภาพของธรรมชาติของเราเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศของบ้านเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะโดยไอ้เจ้าสัตว์น้ำเอเลี่ยนชนิดนี้เนี่ยมันจะไป เขาเรียกว่าไปกินสัตว์น้ำ
ท้องถิ่น
ในท้องถิ่นเนี่ยจนหมดเลยแล้วมันทำให้เกิดความสูญเสียต่อระบบนิเวศของเราถือว่าเป็นอันตรายอย่างมากมีคนไปเจอไอ้กุ้งก้ามกรามแดงเนี่ยนะคะที่น้ำตกศรีดิษฐ์เขาค้อเพชรบูรณ์
อืม อืม อ๋อ
ไปเจอเจ้าตัวเนี้ย
ครับ
ซึ่งขนาดเนี้ยมันเป็นขนาดใหญ่ที่สามารถเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยนะคะเขาก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากการที่มีคนที่ไม่เลี้ยงแล้วเนี่ยก็ปล่อยกุ้งไปสู่ธรรมชาตินะคะซึ่งทาง
ครับ
ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเขาก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันการเพาะเลี้ยงมันไม่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะทำให้ส่วนใหญ่ก็เลิกเลี้ยงกันไปตอนนี้เหลือเพียงผู้เลี้ยงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นทางประมงจังหวัดก็ได้มีการกำชับไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าถ้าหากว่ายกเลิกเนี่ยจะต้องมาขึ้นทะเบียน
อืม
และตอนที่เลี้ยงกันเยอะๆเนี่ยกรมประมงก็ ให้ผู้เลี้ยงต้องมาขึ้นทะเบียนด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะต้องมีการควบคุมจำนวนนะคะโดยช่วงที่มันบูมมากๆเนี่ยก็คือช่วงประมาณปี
ครับ
60 ถึงปี 61 ทีนี้พอจะเลิกเลี้ยงเขาก็บอกว่าให้ผู้เลี้ยงนั้นจะต้องมาแจ้งยกเลิกการขึ้นทะเบียนด้วยนะคะแต่ว่าหลังจากกระแสการบูมของไอ้เจ้าการเลี้ยงกุ้งนี้มันลดลงไปก็ทำให้เจ้ากุ้งนี้เนี่ยมันก็หลุดไปสู่ธรรมชาติมากขึ้นนะคะโดย คนส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ต้องการเลี้ยงและบางคนก็ไปปล่อย
อืม
ส่วนใหญ่ เอาไปปล่อยค่ะและที่ผ่านมากรมประมงก็พยายามจะประชาสัมพันธ์มาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะก่อนหน้านี้เขาไปพบที่บริเวณลำน้ำเข็กในช่วงปี 64 ที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านจับกุ้งชนิดนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยประมงก็ทำการจับตามมาโดยตลอดจนกระทั่งมาเจอล่าสุดที่น้ำตกแห่งนี้แหละค่ะ
ครับอันนี้คือนี่เป็นอุทาหรณ์ในหลายๆมิติเลยนะหนึ่งเนี่ยเวลาเราจะเลี้ยงหรือจะปลูกอะไรตามกระแสเนี่ย
ค่ะ
ต้องชั่งใจหาข้อมูลให้ดีก่อน นะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแล้วเกษตรกรก็จะกลายเป็นเหยื่อ
ค่ะ
นะ แล้วนึกถึงสมัยล่าไปถึงสมัยนู้นน่ะนาคย่าคุณย่าจำได้ไหม
นาคหญ้า
อ๋อเลี้ยงโอ้ชาวบ้านหมดเงินกันไปเยอะเลย
เลี้ยงได้ด้วยเหรอคะ
มีคนทำเป็นฟาร์มก็มาปั่นกันแบบนี้แหละ
อ๋อเหรอ
สุดท้ายเนี่ยก็หมดเนื้อหมดตัวกัน
อ๋อนี่ตอนนี้คุณทำนี่กันไงไอ้ต้นไม้นั่นน่ะไอ้พวก
สี
บอนพวกอะไรด่างใบด่างอะไรนั่นน่ะ
ด่างๆ
ก็เป็นกระแสเหมือนกันก็ปั่นราคากันจนโอ้โห
ฮะ
บางต้นนี่เป็นแสนเป็นล้านก็มีเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ